คนจะรู้สึกว่าโรงรับจำนำคือที่ของคนหมดหนทาง ผมยกระดับโรงรับจำนำให้มีมาตรฐาน อีซี่มันนี่ จึงเป็นโรงรับจำนำรูปแบบใหม่แห่งแรกในประเทศไทย อีซี่มันนี่ เป็นสถาบันสินเชื่อทางเลือก เป็น Smart Choice for Smart People ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าผู้ที่ใช้บริการโรงรับจำนำเป็นผู้ที่ทำมาหาได้และเก็บออมในรูปแบบทรัพย์ การใช้บริการจำนำเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงทรัพย์ให้เป็นสภาพคล่องในช่วงเวลาที่เหมาะสม
Easy Money โรงรับจำนำรูปแบบใหม่ ที่มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศทำให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว ไม่เช็คเครดิต ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกัน ขั้นตอนง่าย ใช้บัตรประชาชนเท่านั้น รับเงินสดได้ทันที
ทรัพย์ที่ลูกค้านำมาจำนำคือทรัพย์ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วโรงรับจำนำจะไม่มีการสอบถามว่าจะเอาเงินไปทำอะไร การตีราคาก็ต้องเป็นมาตรฐาน แล้วก็ลูกค้าจะเป็นผู้ที่เลือกว่าเขาต้องการจะรับเท่าไหร่
บริการด้วยความเป็นมืออาชีพ ประเมินราคาทรัพย์ โดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญ จัดเก็บทรัพย์ปลอดภัย ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ทรัพย์ที่นำมาฝากไว้กับโรงรับจำนำ Easy Money ในวันแรก จะเหมือนเดิมทุกประการในวันที่มารับกลับไป
มันเป็น pain point ที่ลูกค้ารู้สึกกังวลทรัพย์หลายชิ้นเป็นทรัพย์ที่มีคุณค่าทางจิตใจ คุณพ่อคุณแม่ให้มา อย่างแหวนเพชรบางคนเป็นแหวนมั่น เราก็เลยเก็บให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าทรัพย์ต้องไม่กระทบกัน
โรงรับจำนำ Easy Money เป็นโรงรับจำนำแห่งแรกที่ให้บริการการทำธุรกรรมออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Easy Smart เช็คสถานะ ชำระเงิน เพิ่มวงเงิน ผ่อนเงินต้น ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว นอกจากธุรกรรมจำนำ โรงรับจำนำ Easy Money มีบริการสินค้ามือสองของแท้คุณภาพดี จำหน่ายทองคำไม่มีค่ากำเนิด เครื่องประดับเพชรพลอย นาฬิกา สินค้าแบรนด์เนม และสินค้าไอที และมีห้างทองพรีเมียมโกลเยาวราช เป็น partnership ที่แข็งแกร่ง โรงรับจำนำอยู่คู่กับชุมชนมายาวนาน โรงรับจำนำ Easy Money สนับสนุนการสร้างชุมชน และเดินหน้าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ดีกับคนไทยอย่างต่อเนื่อง การสำรองทุนและกระแสเงินสดในรูปของทรัพย์ที่มีสภาพคล่องทำให้มีอิสระในการบริหารจัดการโอกาสต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต
ไม่ว่าโรงรับจำนำจะเป็นทางเลือกอันดับสุดท้าย หรือทางเลือกอันดับแรกของท่านก็ตาม ไม่ว่าท่านจะเป็นใครที่ใช้บริการโรงรับจำนำด้วยเหตุผลใดก็ตาม ท่านคือผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ท่านไม่ได้มากู้เงินจากเรา แต่ท่านกู้เงินจากตัวท่านเอง เป็นการรีไซเคิลเงินของตัวท่านเองครับ